บาทเวลาเปิดก้มอ่ะ อ่า เออ เออเดี๋ยวเปิดจะเคาะทั้งหมดอ่ะ
นี่ค่ะโอ้โห
นมนมนม
ยกสองมือครับประเคนสองมือประเคนสองมือ
นมนมถ่ายรูปให้หน่อยสิ
สองมือครับสาธุ
โน้มถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
สาธุสาธุสาธุโอ
เก็ตเก็ต้ถ่ายรูป
ได้มีจิตศรัทธานะครับ
หลวงตา
ครับถวายหมดเลยครับ
จับจับจุจับจุจิตเนจิตเลย
นะครับเป็นอาหารกล่องนะครับมาถวาย
สาธุโอโมทนาบุญ
นะครับ
เอาขึ้นรถเอาขึ้นรถพวกเรามาเอาขึ้นรถเอารถมาเลยมาใส่
รถมา
แล้วตอนเที่ยงจะได้พิจารณา
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ถวายอีกวันดูวันนี้ผมอยู่นอนที่ไหน
อย่าง
วันคืนนี้จะนอนที่ไหน
หลวงตาจำวัดที่ไหนค่ะ
จำวัดที่ไหนครับคืนนี้
ตอนตอนเย็นเนี่ย
ครับผม
อันนี้ยังบอกไม่ถูกนะโยมประมาณสักสามโมงเย็นนะจะให้ญาติโยมมา
จะจะได้คำตอบ
ครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเอาข้าวมาถวาย
พรุ่งนี้หรือวันนี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ตอนตอน
พรุ่งนี้ค่ะหลวงตา
พรุ่งนี้หลวงตา
พรุ่งนี้พี่แกจะเอามาอีกเอามาถวายหลวงเอาเอามาถวายอีกรอบครับพรุ่งนี้
เวลาเวลาเดียวกันนี้นะ
ครับผม
จะได้ให้ญาติโยมที่ตามไปพิจารณาตอนเที่ยงนะ
ครับ ครับผมได้ครับ
สาธุครับสาธุครับ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
สาธุถวายหลวงตาบุญชื่นนะครับเพื่อให้ลูกศิษย์นะครับได้รับประทานกันครับเดี๋ยวเราก็ให้เจ้าที่
สาธุค่ะ นะคะ
เมื่อวานก็ถวายที่ร้านแฝด
เดี๋ยว โอ้ขอบคุณมากค่ะพี่อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ร้านแฝดเชียงของ รถไฟรถรถไปเลย
อือฮึ
ครับผม
เจ้าอนุโมทนาบุญเจ้า อ่าน้องขอสัมภาษณ์เตยเนอะเจ้าพี่
ครับผม
อ่ารู้สึกจะได้ของเจ้าเมื่อหลวงตาเป็นอย่างผ่านมา
ก็ดีใจครับ ครับก็ดีใจครับเนาะ
ดีใจเนาะ
ดีใจครับที่ได้
อนุ
เอาเข้าเอาอย่างมาถวายอย่างนี้นะแต่ว่าก็ถวายวันหนึ่งธรรมดา
เจ้า ถวาย
ครับ
ผู้หมู่ติดตามนะเจ้า
ครับผมติดตามครับผม
เจ้า
ครับผม
แล้วปีมาจากไหนเจ้านี่
อ๋อร้านแฝดเชียงของครับผม
เชียงของเจ้าอ๋อ
ครับผม ร้านแฝดเฟอร์นิเจอร์
ก็ขอบคุณมาก
ครับผม
อนุโมทนาบุญหลายๆเนอะเจ้าสาธุเจ้าขอบคุณจัดหลายเจ้า
ครับผมครับผมครับครับ ครับผม
ค่ะ อาสมาแต่เจ้าปีจื่อหนึ่งเจ้า
ชื่ออเนกครับผม
อเนก
อเนกพาหิรันครับผม
อเนกพานิรันดร์นะคะ
ครับผมครับผม
จาก
ร้านแฝดเฟอร์นิเจอร์ครับผม
ร้านแพ้
ร้านแฝดเฟอร์นิเจอร์ครับ
แฝดเฟอร์นิเจอร์นะคะ
ครับผม
ขอบคุณจัดหลายเจ้าสวัสดีเจ้า
ครับ
ร้าน